สามารถพรรคพลังประชารัฐ ออกมาโพสต์บอกว่าอะไรอ่ะ ประชาธิปัตย์งดออกเสียงเลือกอุ๊งอิ๊งแต่ไปเอาเข้าร่วมรัฐบาล แต่พลังประชารัฐลงให้สามสิบเก้าเสียงยกเว้น บิ๊กป้อมคนเดียวเพราะว่าไปจัดงาน ฉลองโอลิมปิกเกมแต่กลับเขี่ยออก ชอบทำหัวใจเจ็บปวดหัวใจ ทักษิณเนี่ยเขาต้องการเอาคืน เพราะว่าเห็น ประวิตร เป็นคนสั่งให้สว ไปยื่นถอดถอนเศรษฐา ล่าสุดจะให้เรืองไกร ไปยื่น อุ๊งอิ๊ง เขาบอกอ่ะแม่คิดยังไงกับเรื่องนายกผัดข้าวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ไปใส่ใจทำไมครับ มันเป็นแบบพวกทีมงานเขาจัด ให้มันมีภาพให้นักข่าวไปลงข่าวเท่านั้นเองเพราะว่า บางที่มันก็เข้าไปไม่ได้มันลำบากน้ำมันท่วม เขาก็กลัวอุ๊งอิ๊ง คุณหนู หมื่นละแสนล้าน จะได้รับอันตรายเขาก็จับไปยืนผัดข้าว แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ใช่แม่ค้าไม่ใช่แม่ครัวเขาเป็นนายก แต่มานั่งผัดตั้งแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ยังไม่ยังไม่สุกอะไรอ่ะเปิดไฟแรงๆเหมือนแม่ค้าทั่วไปอ่ะ นักข่าวเขารอไม่ไหวหรอกเขาได้เอาภาพแค่นิดเดียวเท่านั้นเองมาลงข่าว เข้าใจหรือเปล่า ก็เหมือนแม่แม่ทำอาหารนะ แม่ก็ไม่ได้ทำคนเดียวเหมือนแบบที่แม่ไปทำแต่ละร้านเนี่ยอย่างล่าสุดที่ติดมัน ก็ทีมงานในร้านเขาทั้งหมดอ่ะ เกือบยี่สิบคนเตรียมให้แม่ทั้งหมด แม่ก็แค่ลงมือ แท้จริงก็คือทีมงานในร้านอ่ะ แม่ถึงทิปเด็กไปหกพันหกร้อยไงว่าให้มันไปแบ่งกัน รู้หรือเปล่า มันไม่ใช่ว่า เราจะต้องไปทำเองก็ตั้งแต่สมัยที่ แม่ทำรายการน่ะ กินไปด่าไปอ่ะ ก็ตะกล้องเป็นคนเตรียมทุกอย่าง เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเราเราก็ทำให้เป็นตะกล้องเป็นคนสอนแม่ด้วยซ้ำ เราก็เข้าใจแต่ว่าอุ้งอิงเขามาเป็นนายกเขาไม่ได้มาเป็นแม่ครัว เขาก็มีภาพนี่ภาพที่เขาอะนั่งเรือ นั่งเรือไปแจกของ ประชาชน นั่งเรือ ตะโกนอยู่ในเรือ แบบมาให้กำลังใจเออให้กำลังใจเออภาษาเหนือ ให้กำลังใจเนอภาษาเหนือ แต่มันเป็นไวเล่าไม่ได้ไง เข้าใจหรือเปล่า ก็เหมือนล่าสุดอ่ะ ทักษิณเนี่ยไปแจกของก็ให้คนมานั่งในเรือก็ทีมงานก็เตรียมไม่หมดแหละ ทางทั้งที่น้ำมันไม่ท่วมแล้ว แต่เขาอยากได้ภาพให้มันเป็นไวเล่า เขาก็ไปเกณฑ์คนที่จะมารับไปนั่งในเรือ น้ำไม่มีไม่เห็นเหรอเนี่ยตอนนั้น ทักษิณเจ็ดสิบห้าแล้วจะให้เข้าไปที่น้ำท่วมลึกๆอ่ะมันลำบาก เดี๋ยวมันจมน้ำตายเข้าใจหรือเปล่า ก็เหมือนแม่แล้วทำไมแม่ลีน่าไม่ไปช่วยน้ำท่วมกูไม่เอาค่ะตัวกูยังเอาตัวไม่รอดเลย เราจะไปช่วยเขาตัวเราต้องเอาตัวให้รอดก่อน ตัวเรายังว่ายน้ำไม่เป็นเลย เดินไปในน้ำก็น้ำมิดหัวเราเลยเพราะตัวเราเตี้ยนิดเดียว อันนี้เป็นไข่พะโล้ที่เมื่อวานกินเหลือ แล้วเราอ่ะไม่กล้าไปอุ่นไมโครเวฟกลัวมันระเบิดในไมโครเวฟ ก็เลย เช้าไปอุ่นให้ละลายแล้วก็ รีบยกออกมา ตั้งไว้ตรงนี้ไม่ได้เข้าตู้เย็นเพราะว่าพะโล้มันไม่ค่อยเสียง่าย บอกว่า บอกตระกูลนี้เล่นละครเก่ง ปาลินดา บอกว่าตระกูลนี้เล่นละครเก่งสงสารประเทศ เขาไปเยี่ยมก็ดีแล้วของไปแจกก็ดีแล้ว ก็ดีกว่าบางคนไม่เคยเยี่ยมประชาชนเลย ไปแข่งขันกีฬาต่างประเทศทั้งๆที่ประชาชนในประเทศเดือดร้อนแสนสาหัส เขาไปเยี่ยมก็ว่าเขาอีก จริงๆไม่ใช่หน้าที่เขาน่ะ ทักษิณเขาไปเยี่ยมอ่ะเขาบอกว่าเขาไปตอบแทนบุญคุณ ยังไงก็ดีกว่า ดีกว่า พรรคประชาชน ไอ้เท้งไปมือเปล่าไม่ไม่เอาอะไรให้ใครเลย แล้วยังมาหน้าได้มาพูดอีพรรคประชาชนเนี่ย เท้งณัฐพงศ์บอกว่า เราไปอยู่เคียงข้างแต่เราไม่แจกของอ่ะพ่อมึงตาย คนชาวบ้านเขาเดือดร้อน น้ำท่วม ข้าวของเสียหายหมด เขาอยากได้น้ำเขาอยากได้ ผ้าอนามัยอยากได้ทิชชู่ อยากได้สบู่ยาสีฟัน อยากได้ข้าว ไปกินไปใช้ มึงไปมือเปล่าไอสัตว์แล้วก็บอกว่ากูไม่แจกอะไรเลยกูไปอยู่เคียงข้างไม่เอากูจะเอาของ ยังไงเขาก็ดีกว่าพรรคประชาชน เขาไปแจกเขาไปด่าเขาอีก เขาไปผัดข้าวให้ประชาชนกินก็ไปด่าเขาอีก จะให้ผัดจริงจังอ่ะมันเสียเวลา เข้าใจหรือเปล่า เขาก็ทำเป็นพิธี อีพวกนี้ก็เรื่องมาก มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญเถอะ กันยานี้มันแจกคนละหมื่นบาทเป็นเงินสด ให้ประชาชน กับคนพิการสิบสี่ล้านห้าแสนโอเค เราต้องเข้าใจต้องมีเหตุผล อย่าไปสนใจว่ามันผัดข้าวผัดไม่มีแก๊สอะไรนั่นมันแบบไร้สาระ ผมก็เห็นไปออกรายการแฉ มาริกาบุญมีตระกูล และอีมดดำมันมันต่อว่าเพราะอีมดดำเนี่ย มันสนิท กับองค์อิง มันสนิทกับพี่ชายของ องค์อิงพันทองแท้เพราะพันทองแท้เคยให้เงินมันตั้งสามล้านตอนที่มันยังไม่ดัง มันสนิทกับครอบครัวนี้ มันก็เลยให้เชิญมาริกามาด่าในรายการไง แต่มาริกามันตลกไงจะทำตลก มาริกาเพิ่งมีตระกูลเนี่ยก็ทำตลกไปอย่างนั้นอ่ะ ก็ไม่มีวาสนา สาวต่อก็ไม่ได้เป็น อ๋อนี่ แม่สั่งจากร้านพี่แขกปั่นข้าวไง เมื่อวานรีวิวไปแล้วไง เนี่ยแล้วก็ รอหมูสามชั้นกับเต้าหู้อ่ะมันมันถุงมันเต็มไงล้นเราก็แยกไข่ต่างหากไง แล้วไข่เนี่ยมันจะมีปัญหาเวลาเราไปแช่ตู้เย็นเนี่ยมันจะแข็ง แล้วเวลาเราไปต้มในไมโครเวฟมันระเบิด ของร้านขวัญข้าวซอยรางน้ำจ้ะ ร้านขวัญข้าวเขาขายแม่ถูก เขาแถม เมื่อวานแถมกะปิ แถมไก่ชะอมแถมมะเขือยาว แถมผักต้ม แถมแกงจืดมะระกระดูกหมู เฉพาะของแถมที่แม่ พี่แขกแถมให้นั่นน่ะห้าร้อยบาทแล้วหรือเปล่า เขาชอบแถมให้แม่ เขาบอกเขาอยากดูแลแม่ อยากจะทำกับข้าวให้แม่กินที่แขกร้านขวัญข้าว ใช่ ครั้งหนึ่งของชีวิต ถ้าอุ้งวิ่งมาแล้วเศรษฐกิจดีก็จบไม่ต้องไปสนใจว่าผัดข้าวอะไรนั่นมันเรื่องไร้สาระ เข้าใจหรือเปล่า แบบว่า คนไปเถียงกันไง น้ำท่วมแต่ว่าไม่เท่าปีห้าสี่ วันที่หนึ่งน้ำท่วม เพราะว่า น้ำอ่ะ ตอนนี้มันมาจากแพร่จากน่าน เชียงรายมาถึงกรุงเทพอ่ะวันที่หนึ่งหกวัน เขาถึงบอกว่าทางภาคกลางอ่ะ สิบกว่าจังหวัดอ่ะจะท่วมหมด เขาถึงบอกว่าให้คนที่ บริจาคเก็บเงินไว้บ้างเดี๋ยวเผื่อจะได้ มาบริจาคให้ทาง ภาคกลางที่น้ำท่วม แม่ซื้อที่กันน้ำท่วมมาแล้วนะ เจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวพาไปดู พาไปดู เพิ่งแกะเอาส่งมาหลายวันแล้วแต่แม่ วันนี้มีเวลาว่างแล้วค่อยแกะ ให้ดู นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเปิดไฟก่อน จะได้สว่าง อ่ะเนี่ยให้คุณผู้ชมดู เนี่ย หนักประมาณสี่โลครึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบลงค่าส่ง เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม แล้วฉันเห็นข่าวว่า เห็นในหน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยเขาซื้อมาแล้ว แต่ว่ามันจะแบบน้ำท่วมไม่ได้แบบสูงมากนะ แค่แบบเจ็ดสิบห้าเซนนะ คุณผู้ชม แค่เจ็ดสิบห้าเซนนะ ไม่ได้แบบ ท่วมเยอะๆ ก็ดีกว่าเราไปใช้ กระสอบทรายมันแพง แล้วต้องใช้คนมาตักกระทรายแล้วต้องสั่งทรายมา อันนี้ พอเลิกน้ำท่วมเราก็เก็บ พอน้ำท่วมเราก็ออกมาใช้อีกปีละครั้ง มันเป็นพลาสติกมันทน มันไม่เป็นสนิม แล้วมันเบามันยกง่าย นี่กำลังรอตะกล้อง หลายวันนี้มันแข่งกีฬาสี เอาไปลองดูว่ามันป้องกันน้ำได้หรือเปล่า อรัญญาบอกแม่ คิดถึงน้องลงฟ้าจังค่ะ แม่พาน้องมาขึ้นเลยเอาไม่เอาตัดขาดแล้ว ตัดขาดเลย พ่อมันงี่เง่า วันนั้นน่ะที่เราพาลูกมันเนี่ยไปงาน ฮาโลวีนน่ะ แล้วมันมาด่าฉัน หน้าบึ้งหน้าบูดไม่พอใจที่ฉันเอาลูกมันไป เราก็เลยตัดขาดเลยแล้วบอกต่อไปนี้มึงไม่ต้องเอาลูกมึงขึ้นมาหากูตลอดชีวิตกูตัดขาดเลิกบ้าน ตัดขาดแล้วค่ะ ไม่ใยดีไม่ให้มาพบ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคอริษัทคุณลีน่าค่ะ
ค่ะ
ขอรบกวนนิดนึงนะคะติดต่อจาก ที คิว เอ็ม เรื่องประกันรถค่ะคุณลีน่า
ค่ะ
ของตัวทะเบียนจะเป็นพสำเภาขอไข่เจ็ดเก้าเก้านะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้คุณลีน่าจะดูเป็นประกันชั้นไหนคะคุณลีน่า
ชั้นหนึ่งได้ไหม
ชั้นหนึ่งตอนนี้อ๋อรถของคุณลีน่าเป็นปีหนึ่งเก้าเก้าสามถูกต้องไหมคะ
มันมันตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามอ่ะ
จะได้แค่ ค่ะ ปีไหนนะคะคุณลีน่า
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
สองพันห้าร้อยสามสิบสามเนาะโอ้รถหลายปีแล้ว
สามสิบสี่ปี
สามสิบสี่ปีใช่ค่ะแล้วจะได้แค่ประมาณปสามธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะคุณลีน่า
อ่าได้ได้เท่าไหร่อ่ะเบี้ยเท่าไหร่
ถ้าเป็นปสามเดี๋ยวเตอร์เช็คให้เลย ถ้าปสามก็คือจะคุ้มครองเฉพาะคู่กรณีอย่างเดียวแต่ว่าประกันของคุณลีน่าหมดวันไหนคะ
คือรถฉันเพิ่งซื้อมาจ้ะเพิ่งเพิ่งโอนเป็นชื่อฉันเมื่อวานนี้เองจ้ะ
อ๋อแล้วเพิ่งซื้อมาใช่ไหม
คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นของเดลินิวเป็นเจ้าของเมื่อก่อนนั้นเขาซื้อมาสิบหกล้าน
ค่ะ
แต่นี่นี่มันสามสิบสี่ปีเขาก็ขายให้ฉันไม่กี่แสนนะพี่
ค่ะ อืม ได้ได้ไม่ปัญหาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเตอร์ขอเช็คเบี้ยให้คุณลีน่าไม่เกินสองนาทีเนาะถ้าเป็นปสามว่ามีตัวไหนที่รับแต่ว่าจริงๆเธอค่ะ
พี่พี่ พี่เอ่อทักจด ไอ ดี ไลน์ฉันหน่อยแล้วพี่จะได้แบบบอกเบอร์บัญชีอะไรแล้วฉันโอนเงินอะไรให้เลยมันจะได้จบ
ได้ได้ค่ะเป็น
อ่ะ
ไอ ดี ไลน์เลยค่ะคุณลีน่า
at lena dot gang ไลน์มี at นะ L และ E สองตัว
ค่ะ
N A
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคุณลีน่าเป็นตัว at ก่อนเนาะแล้วก็
จ้ะ จ้ะ
อะไรคะคุณลีน่า
L L และ E สองตัว
L
N A
N A ค่ะ
อ่า dot dot ก็คือจุดอ่ะแก๊งก็ G good อ่ะ G A N G แก๊ง at lena dot gang อืม
G A ค่ะลีน่าคุณลีน่าแล้วก็ dot G A แล้วก็อะไรนะคะ
N G ไงแก๊ง
ค่ะ แก๊ง
G A N G แก๊งไลน์ฉันชื่อข่าวโหด แล้วพี่ก็ส่งเบอร์บัญชีมาทางไลน์ฉันเนี่ยแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดนะแล้วฉันก็จะโอนเงินไปให้นะจ๊ะ
ได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเบื้อง
ฉันต้องการประประกันวันนี้เลยจ้า
ได้จากงั้นเดี๋ยวเตอร์ขอเช็คเบี้ยไม่เกินสองนาทีเตอร์โทรแจ้งเบี้ยคุณลีน่าแล้วก็ถ้างั้นเดี๋ยวเตอร์ส่งเลขบัญชีทางไลน์ให้คุณลีน่าเลยนะคะ
จ้าโอเคจ้า
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณลีน่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
วิสิตชาแนลบอกแม่ทุกวันนี้แม่ไม่ออกงานอีเวนต์เหรอเสียดายตังค์ วันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมเขาเชิญฉันไปรับรางวัลมูเตลู ที่ห้างฉันก็ปฏิเสธไปเพราะว่าไป ค่าช่างแต่งหน้าทำผมห้าพันค่าตะกล้องสองพันค่าน้ำมันรถก็แปดพันละต้องทิ้งร้านขายของไปอีก ฉันก็ปฏิเสธ วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเขาก็เชิญฉันไปรับรางวัล ผู้ประกอบการดีเด่นในด้านอาหารเสริม อาหารสุขภาพเครื่องดื่มสุขภาพ ฉันก็ปฏิเสธไปอีก มีคนไปรับตั้งเจ็ดสิบคนจากอลงกรณ์พลบุตร อีเวนต์จัดเอากันไนจัด ผู้หญิงทำมาหากินจัดฉันก็ปฏิเสธไป มันเสียดายตังค์เพราะว่าเราไปอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ให้ตังค์เรานะไปรับถ้วย แล้วเราต้องมีค่าช่างแต่งหน้าทำผมห้าพันค่าตากล้องสองพันตากล้องก็ต้องลางานรับราชการอยู่เดี๋ยวก็โดนติดคุกทหาร ก็เลยไม่เอาปฏิเสธไป เสียดายเงินไงเงินมันหายากไง เราก็เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้คุยกับคุณผู้ชมมันก็ไม่ต้องเสียตังค์ไง เข้าใจหรือยัง ถ้าออกงานอีเวนต์แล้วเขามาให้ตังค์เราเราถึงจะไป อย่างเงี้ยอ่าอย่างเมื่อก่อนแม่ปุ้ยชื่อเราไปเป็นกรรมการอย่างเงี้ยเราได้ครั้งละหมื่น อ่าเมื่อก่อนผู้หญิงทำมาหากินชื่อเราไปไลฟ์สดเนี่ยเราได้ตังค์ครั้งละหมื่นห้า แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้จ้างเราแล้วเขาไปจ้างคนอื่นไง เข้าใจหรือเปล่า เพราะนั้นอันไหนที่เขาไม่ได้จ้างเราเราไม่ได้ตังค์เราก็ไม่ไปมันเสียดายตังค์ เก็บเงินไว้กินข้าว เศรษฐกิจแบบนี้ แล้วเราแก่แล้วอายุหกสิบห้ามันไม่มีคนจ้างเราทำงาน เข้าใจหรือเปล่า เราก็เลยอ่ะมันไปรับก็แค่นั้นน่ะ อะไรที่เราเลี่ยงได้เพื่อที่จะไม่ไปไม่เสียเงินเยอะเราก็ไม่ไป เข้าใจอย่างที่ว่าออกงานอีเวนต์น่ะ เขาต้องให้ตังค์เราเราถึงไปมีอย่างวันนั้นน่ะ ไอ้เนชั่นน่ะ ไทยนิวเขาก็เชิญฉันไปงาน ครบรอบสี่ปีฉันก็ไม่ไปเมื่อก่อนฉันไป แต่ฉันไม่ไปเพราะฉันฉันเหนื่อย ฉันก็บอกเขาเพราะว่าฉันต้องนั่งรถไปอ่ะ ไปถึงเนชั่นน่ะ ไปกับแท็กซี่อ่ะ ประมาณพันหนึ่ง เสียเวลาประมาณสี่ชั่วโมง แล้วช่างแต่งหน้าห้าพัน หกพัน ไม่ได้ขายของอีก แล้วฉันเหนื่อยอีก ฉันก็เลยขอโทษเขาบอกว่าไม่ได้ไปนะคะไม่ค่อยสบาย เข้าใจอย่างที่นี้เข้าใจยังว่าทำไมแม่ไม่ออกอ่ะมันเสียดายตังค์ มันไปแล้วไม่มีแต่ค่าใช้จ่ายไง ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม วันก่อนเนี่ยท็อปนิว ลินดี้เขาเป็น เป็นโปรดิวเซอร์บรรณาธิการหรือไงก็ไม่รู้ แล้วเขาก็มาเชิญเราไปออกรายการ รายการของเขารายการอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ อันนี้ได้ตังค์แต่ได้สองพัน แต่ว่าเขาเขาเชิญเราจะไปออกกับเคสามถุยอ่ะเราไม่เราไม่ชอบไงเพราะว่า เดี๋ยวเกิดไปเถียงในรายการอะไรแล้วเขาแบบไม่พอใจเราอ่ะ เราก็เลยไม่ไป เขาโทรมาเราก็เลยบล็อกเขาเลยบล็อกมือถือเลย บล็อกลิลลี่เลยถ้าลิลลี่อยู่ดูอยู่ก็ขอโทษด้วย เพราะเดี๋ยวนี้มันแก่แล้วมันเบื่อแล้วอะ หกสิบห้าแล้วไง แล้วก็ไปถึงก็ต้องไปออกรายการคู่กับไอเคสามถุย แล้วเดี๋ยวไป เราไปพูดอะไรไม่ถูกใจมันแล้วมันก็มาหาเรื่องเราอะ เราก็เลยไม่เอา ทีนี้เข้าใจยังว่าทำไมแม่ไม่ออกงานเพราะว่า มันเหนื่อยอ่ะ มันไม่คุ้มไง ไปออกงานแล้วเราต้องควักเงินควักเงินควักเงินเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันเยอะอ่ะ เราจะเอาที่ไหนมาแดก เข้าใจยัง นอกจากมีคนมาจ้างเราอ่ะ ให้ตังเราอ่ะแล้วมันคุ้มที่เราจะไปเราถึงไป